ไปไหนครับพี่ ไปไหนครับพี่
มาตามมา เดี๋ยวจะพาไปดูเป้า ปืนที่ครูบุญรวมได้มาเนี่ย เขาบอกว่ายิงไซก้อยก็ยังเข้าเลยจุดดำอ่ะ
นี่เดี๋ยวไปตรวจเดี๋ยวไปตรวจเป้านักเรียนนะว่ายิงเป็นไงบ้าง
สิบคะแนนเดี๋ยวไปตรวจ ตามมา เนี่ย
ไหนเรียนดูหน่อยสิ
ไหนพูดหน่อย
ให้ครูดูหน่อยสิ
หวานเจี๊ยบครับวันนี้
โอ้โหเป็นไงครับพี่
เป็นไง นี่ยิงไซก้อยเข้าเนี่ย
ผมกะปั่นเลย
เออ
กลับปั่นใช่ไหม
ตอนแรกผมว่าผมหันกล้องมาทางนี้
น่ะ
กล้องปืนปึ๊บใส่นี่
ปืน ปืนเขาดีจริง
สุดท้ายปืนมันเบี่ยงครับ
ปืนเมียง
ผมเลยยิงไม่ตรง
เฮ้ยพี่พี่เมียวครับนักเรียนว่าปืนเราไม่แม่นพี่
ทีหลังนั่นจะยิงอย่างนี้นะ
ครับ
อย่ายิงอย่างเงี้ยอย่าอย่าอย่ายิงเข้ากลุ่มอย่างเงี้ย
แม่ผมผม
ไม่ได้
ผมกะว่ามันเป็นโจรไงผมยิงเข้าจุดสำคัญมันหัวใจ
อ๋อจน่
ไม
คือจนจนมันหลบเลยยิงต่ำๆลงยิงโดนหน้าอกอ๋อ
จุดสำคัญ
ใช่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 
มันไม่ตายเรียนต่อไปคิดใหม่นะเข้าใจไหมครับเข้าใจตรงกันการยิงเนี่ยยิงเป็นกลุ่มอย่างเงี้ยไม่ได้มันไม่ตายต้องยิงหัวบ้างยิงแขนยิงขายิงไอ้หัวเข่าตายอย่างเงี้ย
แบบนั้น
ไม่แมวไม่แมวครับจริงอ่ะต้องยิงโดนขาแล้วก็ให้เพื่อนมาช่วย
ตาย อ๋อ
ให้เพื่อนมาช่วยปุ๊บเพื่อนมาช่วยใช่ไหมเราก็ได้เก็บสองเก็บสามเลยทีเดียวไม่เปลืองลูกกระสุน
แบบนั้นโจรตายครับแต่ผมจะได้ลงน้ำ
นี่